คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัว สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บโบดาเบตมีเขาขอมาอะไรวะไฟและน้ำแข็งไป ก็คงจะเป็นเกมนี้แหละ Guardian of Ice and Fire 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 มีสัก106 106ก็น่าจะพอดีเปิดเทอร์โบครับผม เปิด งบ 28K ขอบวกสัก 5K ไป สุดในรุ่นบอกเลยว่ากดไม่ถึง5ทีมา โชว์ไปแตกแสนโชว์ไปที่เกมนี้ เอ้ยข้างบนไม่มี แต่ข้างล่างคูณ10ครับ ก็มาดิครับโอ้โหข้างบน 4,800 แบบ เสียดายว่ะ ไปบนล่าง เกินเป้าแล้วนะ บนล่าง6รอบเหลือๆนะ เหลือๆนะ นี่ไง ข้างบน 4,000 ข้างล่าง 1,200 ข้างล่างเสียดายตัวถูกไปหน่อยนะ โบ๊ะเข้าไปดิครับ โบ๊ะเข้าไปดิครับ 5,200 มา เฮ้ย นี่ไงนี่ไงข้างบน 28,000 ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ โบ๊ะเข้าไปเชี่ยแม่งเอาว่ะเอาว่ะ 29,000 รู้เรื่องนะ เอาเรื่อง ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปก่อนนะครับคลิปอาจจะสั้นหน่อยก็ช่างมันแหละ เอ้าจะปัดให้มันเหลือ 70,000 แม่งเข้าอีกรอบ มึงไหวปะเนี่ย เอาดิเอาดิ เอามัน100,000ไปเลย มาขนาดนี้แล้ว มาขนาดนี้แล้วไอ้สอง ไอ้สอง โอ้ย แห้งละเริ่มแห้งครับ เริ่มแห้ง ไปต่อนี่โดนแดกแน่นอน มาแต่ข้างล่าง จึก โบ๊ะไปดอกสุดท้าย เรียบร้อย ไปต่อก็น่าจะหมดครับ ตามนี้ เดี๋ยวจะกดอีกทีนึงนะเนี่ย ให้มันเหลือ 71,000แบบนี้ก็ได้เว้ย บางเกมนี่หมุนหาตาเหลือกแม่งหมุนแทบตายยังไงก็ไม่เข้าฟรีเกม เนี่ยพอบทมันจะเข้าก็เป็นแบบนี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย